When you walk through a storm, hold your head up high and don't.
ประหยัดสุดแรงอัจฉริยะขั้นสุด Yamaha Nuvo SX หัวฉีดใหม่
ตอนนี้นะคะ เจอกันแล้วค่ะ หลังจากที่เราหากันไม่เจอ
หากันจนเจอ
คนเยอะมากเจอแล้วอยู่ในราชมังคลากีฬาสถานแล้วนะ
ครับผม
ตอนนี้เกมเริ่มแล้ว แล้วก็โหยตอนเริ่มเกมเนี่ย นอกจากมีการร่วมร้องเพลง
You never walk
ร้องได้ด้วยแรงตรงเนี้ย
alone อินมากเลยครับ
ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้ก็เกมก็กำลังเข้มข้นเลยลิเวอร์พูลเองก็มีสตีเวนเจอราร์ดนำทัพลงไปใช่แล้วค่ะ
ลงสนามแล้วเนาะ
ส่วนฝั่งไทยเนี่ยมีมุ้ยด้วยนะ เดี๋ยวดูซิว่าคือเชียร์ทั้งสองทีมอ่ะมันไม่ได้ทีมชาติไทยก็ต้องเชียร์ใช่ไหม
ธีรศิลป์ ใช่
เออก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันเกมจะเป็นยังไง
ชอบมากเลยพี่ตินาตอนที่เริ่มรถบัสเข้ามาเนี่ยพี่ซิโก้นำทัพลงมาผมก็เจอพอดีเจอกับโปรดิวเซอร์พอดี ไปนำทีมไปไหว้พระก่อน
โอ้
ขอพรเต็มที่เดี๋ยวต้องดูว่าฟอร์มมันเป็นยังไง
ยเต็มที่ ถูกต้องครับ
นะครับ ตอนนี้ผมแดงก็ นำไปก่อนนะครับ ดูจากแนวการเล่น
ก็ดูภาพนะครับ
<laughs>
When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of a lark. Walk on through the wind.
ผู้ชมครับกีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่สุดยอดนะครับสร้างมิตรภาพมามากมายนะครับตอนนี้ป๊อปมาอยู่กับมิเชลเป็นลูกครึ่งโปรตุเกสนะครับ พี่เขาเนี่ยมีอาการขาอ่อนแรงอาจจะไม่สามารถเดินได้เป็นคนปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าเป็นเดอะค็อปพันธุ์แท้ครับมาพบกับเขากันเลยดีกว่าว่าทำไมเขาถึงชอบเดอะค็อปขนาดนี้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่มิเชลเป็นคนไทยป่ะครับ
ครับ เป็นตัวเป็นลูกครึ่งครับไม่เป็นลูกครึ่งไทยโปรตุเกสครับ
ไทยโปรตุเกสเนาะ
ครับ
แล้วเชียร์ลิเวอร์พูลมานานหรือยังครับ
มาตั้งแต่ปีที่ลิเวอร์พูลชนะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัย2005ครับ
อ๋อ2005
ครับผม
โอ้ยปีนั้นถือว่าเป็นปีที่สุดยอดมากนะครับ
นะครับ
ที่ชนะเอซีมิลานจุดโทษเนาะ
เอซีมิลาน3ชนะเอซีจุดโทษ
โทษ ครับ
ครับผม
เฮ้ยน่าสนใจคุณผู้ชมผมถามความรู้สึกดีกว่านี่อาจจะเป็นนอกซีนนิดนึงเพราะว่า ตอนเจอเอซีมิลานเนี่ยลิเวอร์พูลโดนนำ3-0ใช่ไหมครับตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงฮะ
ผมปิดทีวีไปเลยครับ
<laughs> เขาปิดทีวีไปแล้วแล้วยังไงฮะสุดท้ายได้ดูไหม
กลับมาดู
ตอนไหน
ตอนประมาณ80 นาทีครับ
80 นาทีเหรอครับ
ครับ
ตอนนั้นสกอร์เท่าไหร่ฮะ
3-3ครับ
โอ้โหช็อกไหม
2 วันครับ
แล้วเสร็จ 3-3 เดี๋ยวก่อนนะลูก 3-3 จุดโทษ เซมิเซอร์ยิงแล้วก็จะเป็นชาบี้อลอนโซใช่ไหมครับ
เรื่องโต
หลังจากนั้นเสร็จชนะจุดโทษแชมเปี้ยนลีกปี 2005 รู้สึกไง
รู้สึกดีใจมากครับ จะไม่ได้ดูเด็ก
ดูเด็ก
จะไม่ได้ดูเด็ก
ครับ
คงไม่มีลิเวอร์พูลแชมป์หมดครับ
ครับผมเป็นแชมป์ครั้งที่5เนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้นั่งตรงไหนครับมีโซนพิเศษหรือเปล่า
มีสพิเศษ
อ๋อดีจัง
ขอบกับสนามครับ
อ๋อติดขอบสนามเลยเหรอครับ
ครับผม
โอ้ดีมากๆเลยนะ อยากจะให้ฝากอะไรถึงคนดูบอลหรือว่าทุกๆคนที่แบบว่าอาจจะร่างกายไม่ได้แข็งแรงแต่ว่า ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคพี่มิเชลอยากฝากอะไรถึง
อย่าป่าว่าอย่าท้อ เราเป็นคนเหมือนกัน ชีวิตเราก็เลยต่อไปอยู่จะเป็นไปให้ดีที่สุดครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสู้ๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เรียบร้อยค่ะ อิ่มเอมเปรมปรีนี่คือครั้งที่ 4 ที่ลิเวอร์พูลมาเมืองไทยนะคะแล้วก็เล่นดีมากแต่ทีมไทยก็ดีนะเล่นดีมาก
เล่นดีจังเลยอ่ะ เล่นเฮ้ยผม
ประทับใจเนาะ
อันนี้ผมพูดเป็นคนไทยเลยนะคือเจชนาธิป
ใช่
กับทางอุ้มธีราทรเล่นดีมาก
เล่นดีมากใช่
ระดับเกินเอเชียแล้วนะ
ถูกต้องอ่ะก็นี่ถือเป็นประสบการณ์อันดีนะคะทั้งของสโมสรลิเวอร์พูลที่มาสัมผัสกับแฟนๆบอลชาวไทยแล้วก็รวมถึงทีมชาติไทยเองที่ก็ได้เจอกับสโมสรลิเวอร์พูลด้วย
ว่านะ ครับ ใช่
นะเอาล่ะแล้วก็
เจอลาโซเลส
อย่าลืมนะคะร่วมสนุกกับเกมของเราได้ SMS นะส่งกันเข้ามา
477 800นะครับ
ใช่แล้วว่าเจอราร์ดใส่เสื้อหมายเลขอะไรง่ายมาก
หันหลัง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 นี่
ง่ายมาก โอเควันนี้ก็หมดเวลาของยามาฮ่าคุยข้างสนามแบบ uncut แล้วนะก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมรายการของเรา
ครับผม ใช่แล้วขอบคุณ
ยามาฮ่าใช่
สปอนเซอร์ด้วย Yamaha Nuvo SX นะครับ
แล้วนะคะ ถูกต้องเดี๋ยวกลับไปเจอกันคราวหน้าในคุยข้างสนามวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ